สูตรเร่งการเจริญเติบโตมดแมลงหายเกลี้ยงถือว่าเป็นสูตรที่ทำขึ้นมาเพื่อช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตของต้นพืช แล้วก็ยังเป็นสูตรที่สามารถขับไล่พวกมดพวกแมลงต่างๆที่อยู่ในดิน เป็นสูตรอินทรีย์ที่เราทำขึ้นมาจากวัสดุที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในการทำการเกษตรสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเทน้ำลงไปในภาชนะที่เราจะใช้ผสม ปริมาณน้ำก็คือ 500 ซีซีทำการทุบหอมแดงเพื่อที่จะคั้นเอาส่วนที่เป็นน้ำจากนั้นให้เราเอาไปละลายกับน้ำใส่เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝาตามด้วยเปลือกไข่1ช้อน แล้วก็ยาพารา1เม็ดนะครับก่อนที่จะใส่เราก็ควรที่จะบดให้แตกก่อนใส่ชูรสลงไป1ช้อน ตามด้วยน้ำยาล้างจาน1ช้อนเช่นเดียวกัน แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็กรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำไปใช้งาน ส่วนเศษที่เหลือจะนำไปเป็นวัสดุบำรุงดิน จากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็นำไปใช้งานได้เลย ตัวอย่างการใช้งานในวันนี้นะครับเราจะใช้กับพริกที่เราปลูกในกระถาง ซึ่งวิธีใช้งานเราก็ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มนะครับให้ถึงบริเวณโคนต้น แล้วก็ดินในกระถางด้วย ฉีดพ่นเป็นช่วงเช้าช่วงที่มีอากาศเย็นมีความชื้นในอากาศเยอะใช้งานได้ทุกสัปดาห์หรือสัปดาห์เว้นสัปดาห์ก็ได้ สูตรเร่งการเจริญเติบโตสูตรนี้นะครับสามารถที่จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการแตกตาแตกยอดใหม่แตกรากใหม่ทำให้พืชมีความแข็งแรงปลอดโรคต้านทานโรคและแมลงได้ดีถือว่าเป็นสูตรอินทรีย์ที่สามารถทำได้ง่ายช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตรอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสูตรที่ไม่ต้องใช้เวลาหมักทำแล้วสามารถนำไปใช้งานได้เลยนำไปใช้งานกับพืชได้ทุกชนิดสูตรเร่งการเจริญเติบโตมดแมลงหายเกลี้ยงสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรเร่งการเจริญเติบโตมดแมลงหายเกลี้ยงสูตรเร่งการเจริญเติบโตมดแมลงหายเกลี้ยงถือว่าเป็นสูตรที่ทำขึ้นมาเพื่อช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตของต้นพืช แล้วก็ยังเป็นสูตรที่สามารถขับไล่พวกมด ซึ่งเป็นพาหะที่นำเพลี้ยมาสู่ต้นพืชที่เราปลูก แล้วก็พวกแมลงต่างๆที่อยู่ในดิน ก็สามารถที่จะขับไล่ได้ด้วยสูตรนี้เป็นสูตรอินทรีย์ที่เราทำขึ้นมาจากวัสดุที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในการทำการเกษตร ช่วยลดต้นทุนในการทำการเกษตรลดการพึ่งพาสารเคมี แล้วก็ถือว่าเป็นการทำเกษตรแบบอินทรีย์สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาสิ่งแรกเลยก็คือภาชนะที่ใช้ในการผสม แล้วก็มีช้อนเปลือกไข่ที่เราตำมาแล้วหรือบดมาแล้ว1ช้อน ต่อมาก็จะมีหอมแดง1หัว ยาพาราเราจะใช้1เม็ดต่อมาก็จะเป็นผงชูรสใช้1ช้อน เครื่องดื่มชูกำลังเราจะใช้1ฝาน้ำเปล่าเราจะใช้500ซีซีมีน้ำยาล้างจานจะใช้1ช้อน แล้วก็จะมีกรวยนะครับสำหรับการกรอกลงภาชนะฉีดพ่น แล้วก็อุปกรณ์ในการฉีดพ่น มีตาข่ายไนล่อนใช้กรองเอาเศษต่างๆออกสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเทน้ำลงไปในภาชนะที่เราจะใช้ผสม ปริมาณน้ำก็คือ500ซีซีทำการทุบหอมแดงนะครับ เพื่อที่จะคั้นเอาส่วนที่เป็นน้ำจากนั้นให้เราเอาไปละลายกับน้ำตัวหอมแดงจะมีน้ำมันหอมระเหยช่วยในเรื่องของการขับไล่มดขับไล่แมลงต่างๆได้ดี จากนั้นก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝา ตัวนี้จะมีวิตามินต่างๆ และก็เกลือแร่ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีช่วยในการเร่งการแตกยอดอ่อน แตกตาใหม่ รวมไปถึงการแตกรากด้วย ตามด้วยเปลือกไข่1ช้อน เปลือกไข่เนี่ยจะให้ธาตุอาหารที่เป็นแคลเซียมทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีทำให้พืชสามารถนำธาตุอาหารต่างๆ ไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ยาพารา1เม็ดนะครับก่อนที่จะใส่เราก็ควรที่จะบดให้แตกก่อน ยาพาราเนี่ยจะสามารถควบคุมเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของโรคพืชได้อีกส่วนหนึ่ง จากนั้นก็ใส่ชูรสลงไป 1 ช้อน ตัวผงชูรสเนี่ยจะให้ธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนค่อนข้างที่จะสูง ตัวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช แล้วก็ตามด้วยน้ำยาล้างจาน 1 ช้อนเช่นเดียวกัน แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ตัวน้ำยาล้างจานจะมีคุณสมบัติในการไล่พวกแมลงต่างๆ ได้ดี แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเป็นสารจับใบได้อีกทางหนึ่งจากนั้นก็กรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำไปใช้งาน ส่วนเศษที่เหลือจะนำไปเป็นวัสดุบำรุงดิน จากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็นำไปใช้งานได้เลย ควรที่จะใช้ให้หมดนะครับ ไม่ควรที่จะทำแล้วเก็บไว้ ถ้าเกิดเราเก็บไว้นานจนเกินไปตัวน้ำมันหอมระเหย จะระเหยไปหมด ซึ่งเราไม่สามารถที่จะใช้ขับไล่แมลงได้ ตัวอย่างการใช้งานในวันนี้นะครับเราจะใช้กับพริกที่เราปลูกในกระถาง ซึ่งจะอยู่ในระยะช่วงที่กำลังออกดอก ซึ่งวิธีใช้งานเราก็ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มนะครับให้ถึงบริเวณโคนต้น แล้วก็ดินในกระถางด้วย เพื่อที่จะเป็นการไล่พวกแมลงพวกมดต่างๆ ควรจะฉีดพ่นเป็นช่วงเช้าช่วงที่มีอากาศเย็นมีความชื้นในอากาศเยอะ ตัวนี้จะทำให้ได้ประสิทธิภาพที่ดี เราสามารถที่จะทำใช้งานได้ทุกสัปดาห์หรือสัปดาห์เว้นสัปดาห์เพื่อที่จะสลับกับสูตรอื่นก็ได้สำหรับพืชที่สามารถนำไปใช้งานได้นะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ทำในปริมาณที่น้อย ใช้กับพืชที่เราปลูกในปริมาณที่ไม่มาก ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ ที่เราปลูกในกระถางหรือปลูกบริเวณบ้าน พืชผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้รับประทานเอง ซึ่งจะมีปริมาณที่ไม่เยอะสำหรับคนที่ต้องการใช้ในปริมาณที่มากขึ้น ก็สามารถที่จะเทียบอัตราส่วนตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นได้ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสูตรเร่งการเจริญเติบโตสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้โดยการอาศัยคุณสมบัติของวัตถุดิบที่เรานำมาทำไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่ให้วิตามินต่างๆ แล้วก็เกลือแร่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้น การแตกตา แตกยอดใหม่ แตกรากใหม่ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นชูรสซึ่งสามารถที่จะให้ธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็มีส่วนประกอบของยาพาราช่วยในเรื่องของการควบคุมโรคต่างๆ ได้ดีนะครับแล้วก็อาศัยคุณสมบัติของหอมแดงเป็นตัวไล่ดังนั้นแล้วสูตรนี้จึงสามารถที่จะทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดี สามารถที่จะขับไล่แมลงที่เป็นศัตรูของพืชได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นพวกมดต่างๆ ที่อยู่ตามกระถางตามต้นไม้ ตามไม้ดอกไม้ประดับที่เราปลูกไปแล้ว จะเป็นพวกแมลงที่คลานตามดิน แล้วก็พวกแมลงปีกแข็งต่างๆ ที่จะออกมากัดกินในช่วงระยะเวลาตอนกลางคืน และยังสามารถทำให้พืชมีความแข็งแรงปลอดโรคต้านทานโรคและแมลงได้ดี ถือว่าเป็นสูตรอินทรีย์ที่สามารถทำได้ง่าย ช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตรอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่ไม่ต้องใช้เวลาหมักทำแล้วสามารถนำไปใช้งานได้เลย วัสดุและอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายนำไปใช้งานกับพืชได้ทุกชนิดสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองทำและใช้งานดูได้ สูตรเร่งการเจริญเติบโตมดแมลงหายเกลี้ยงสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ